สามีรวยสุดแสบแกล้งหมดตัวเพื่อทดสอบใจเมีย สิ่งที่เมียทำกลับทำให้เขาต้องตกตะลึงจนแทบพูดไม่ออก เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณเกี่ยวกับรักแท้ไปตลอดกาล คุณพร้อมจะรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไหม อย่าพลาดเพราะทุกคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว สามีรวยแกล้งหมดตัวเพื่อดูใจเมียสิ่งที่เธอทำหลังจากนั้นเผยท่าแท้จนผัวอึ้งน้ำตาคลอ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านม่านสีครีมในคอนโดหรูกลางเมือง กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยคลุ้ง โต๊ะอาหารจัดเรียบร้อยเหมือนเช่นทุกวัน ที่รักวันนี้คุณดูเงียบไปนะ เสียงเธอถามเบาๆพลางรินกาแฟให้เขา เขายิ้มจาง แต่ในใจปั่นป่วน วันนี้เขาจะทดสอบความรักของเธอ เขาจะบอกว่าเขาหมดตัว ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีคอนโด ไม่มีรถหรู ไม่มีเงินในบัญชี แค่ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เหลือเพียงความรักแท้ เขาอยากรู้เธอจะยังอยู่ไหม บ่ายวันนั้น เขาเรียกเธอมานั่งที่โซฟา ฟ้าเรามีเรื่องจะคุยกัน น้ำเสียงเขาหนักแน่นแต่สั่นเล็กน้อย เธอขมวดคิ้ว สบตาเขาอย่างสงสัย ธุรกิจของผมล้มละลายแล้ว ผมไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมห้องทั้งห้อง มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ยังทำงานอยู่ แววตาเธอเปลี่ยนไป จากห่วงใยกลายเป็นว่างเปล่า เธอลุกขึ้นช้า หาหะ ไม่พูดสักคำ เดินเข้าห้องนอน เปิดตู้เสื้อผ้า หยิบกระเป๋าแบรนด์เนม เขานั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก เธอกลับออกมา ในมือถือกุญแจรถ ขอโทษนะคะพี่เอกฟ้าอยู่กับคนหมดตัวไม่ได้หรอก น้ำเสียงเธอเรียบ เย็นเฉียบจนเขาสถาน เธอเปิดประตู เดินออกไปโดยไม่หันหลังกลับ เสียงประตูกระแทกดังลั่น เหมือนฟาดกลางใจเขา เขานั่งนิ่ง ตาพร่า โลกทั้งใบเงียบงัน กลิ่นกาแฟยังหอม แต่รสชาติกลับขมปีในปาก เขาไม่รู้ว่าผ่านไปกี่นาที หรือกี่ชั่วโมง เสียงข้อความมือถือดังขึ้น เขาหยิบมันขึ้นมา หน้าจอสว่าง ชื่อคนส่งคือ ฟ้า ใจเขากระตุก เขากดเปิดดู ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ ฟ้ารู้ว่าพี่เอกยังมีเงินอยู่ ฟ้าแค่ไม่อยากอยู่กับคนที่โกหก เขานิ่ง คิ้วขมวด ใจสับสนยิ่งกว่าเดิม ข้างหลังเขามีเสียงฝีเท้า เขาหันไปช้า หาหะ ร่างของเธอยืนอยู่ตรงประตู น้ำตาคลอในดวงตา พี่จะทดสอบหนูทำไม เสียงเธอสั่น มือเธอกำแน่น ฟ้าเจ็บนะ แสงไฟในห้องสลัว เงาของทั้งคู่ทอดลงบนพื้น เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้าหาเธอ แต่เธอถอยหลัง ถ้าความรักมันต้องพิสูจน์ด้วยการโกหก งั้นฟ้าก็คงไม่ใช่คนที่พี่ต้องการแล้วจริงๆน้ำเสียงเธอเจือความปวดร้าว เขารู้สึกเหมือนทั้งร่างถูกดูดลงสู่หลุมดำ อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เสียงในหูเงียบงัน เธอหมุนตัว เปิดประตูอีกครั้ง คราวนี้ เขารู้ว่าเธอจะไม่กลับมาอีกแล้ว เสียงประตูปิดเบากว่าครั้งก่อน แต่กลับดังก้องในหัวเขาราวกับฟ้าผ่า เขายืนนิ่ง มองไปยังประตูที่ปิดสนิท ราวกับเวลาหยุดเดิน กลิ่นหอมของน้ำหอมเธอยังลอยอยู่ในอากาศ แต่กลับรู้สึกเย็นชา เหมือนเธอไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน เขาทรุดตัวลงนั่ง มือทั้งสองสั่นเล็กน้อย หัวใจหนักอึ้ง คำพูดของเธอ วนซ้ำในหัวเขา ความรักที่ต้องพิสูจน์ด้วยการโกหก เขาหลับตา แต่ภาพเธอยังชัดเจน น้ำตาที่เขาไม่คิดว่าจะมี ค่อยๆไหลอาบแก้ม ครั้งหนึ่ง เขาเคยคิดว่าตัวเองฉลาด วางแผนอย่างรอบคอบ เพียงเพื่อจะได้รู้ใจเธอ แต่สิ่งที่ได้กลับมา คือความจริงที่เขาไม่เคยพร้อมจะรับ เขาลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เดินไปยังโต๊ะทำงาน หยิบซองเอกสารสีน้ำตาล ข้างใน คือเอกสารมรดก โฉนด บัญชีธนาคาร ทั้งหมดที่เขาเตรียมจะมอบให้เธอ มันยังอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ถูกแตะต้อง เขายิ้มเศร้า แสงแดดยามเย็นสาดผ่านหน้าต่าง เงายาวของเขาทอดลงบนพื้น เปล่าเปลี่ยว เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเจ็บปวด ในหัวของเขามีแต่คำถาม เธอรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาโกหกจริงหรือ หรือเธอเพียงพูดไปเพื่อรักษาศักดิ์ศรี หรือบางทีเธอเจ็บปวดจริง หาหะ เขาไม่มีคำตอบ และไม่มีโอกาสจะได้รู้ โทรศัพท์ในมือยังเปิดอยู่ ข้อความสุดท้ายยังค้างบนหน้าจอ เขามองมันอีกครั้ง แล้วค่อยๆวางลง ลมหายใจแผ่วเบา ในห้องที่เคยอบอุ่น บัดนี้เต็มไปด้วยความเงียบ และกลิ่นของการจากลา เขาก้าวไปยืนที่ระเบียง มองลงไปยังถนนเบื้องล่าง แสงไฟจากรถยนต์สว่างวูบวาบ แต่มันไม่อาจไล่ความมืดในใจเขาได้เลย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อบนหน้าจอคือชื่อของเธอ เขามองมัน นิ่ง ไม่แน่ใจว่าควรกดรับหรือไม่ มือเขาสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เขายกมันขึ้นช้า หาหะ ปลายนิ้วแตะไปที่หน้าจอ ก่อนเสียงหนึ่งจะดังขึ้นจากอีกฟากสาย พี่เอก เสียงของเธอเบา แต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู เขาเงียบ ไม่ตอบ ใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน ฟ้าไม่ได้ไปไหนไกล เธอพูดต่อ เสียงสั่นเล็กน้อย เขากลืนน้ำลาย มองออกไปที่ถนนเบื้องล่าง ฝ่ามือที่ถือโทรศัพท์เริ่มชื้น ฟ้าเดินลงมาหน้าตึกแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น มันหนาว แต่มันยังไม่เย็นเท่าความรู้สึกในใจ เขาหลับตาแน่น คำพูดนั้นเหมือนเข็มจิ้มเข้าใจกลางอก พี่รู้ไหม ตอนที่พี่บอกว่าหมดตัวฟ้ารู้เลยว่ามันไม่จริง แต่ฟ้าก็เลือกที่จะเดินออกมา เขากระชับโทรศัพท์แน่น เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง ฟ้ารักพี่แต่ฟ้าไม่อยากถูกหลอก ไม่ใช่เพราะพี่ไม่มีเงิน แต่เพราะพี่ไม่ไว้ใจฟ้าเลยต่างหาก เขาเงียบ รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ลมเย็นพัดเข้ามาจากระเบียง พัดกลิ่นฝนแรกของฤดู เย็นเฉียบจนขนลุก ถ้าพี่อยากให้ฟ้ากลับไป เสียงเธอขาดช่วง ก็แค่พูดความจริง เขายืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น จากที่คิดว่าเป็นแค่บททดสอบ กลับกลายเป็นกับดักที่เขาผูกให้ตัวเอง เสียงเธอเงียบไป สายยังไม่ตัด แต่ไม่มีคำพูดใดตามมาอีก เขาค่อยๆยกโทรศัพท์แนบหู เสียงของเขาแหบแห้ง ฟ้า พี่ขอโทษ คำสองคำนั้นหลุดออกจากปาก เหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจ พี่แค่กลัว กลัวว่าฟ้าจะอยู่กับพี่เพราะเงิน พี่คิดผิดพี่ผิดเอง ปลายสายยังเงียบ แต่เขาได้ยินเสียงลมหายใจเธอ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เบาแผ่วแต่หนักแน่น ถ้าพี่พูดแบบนี้ตั้งแต่แรก ฟ้าคงไม่ได้ยืนร้องไห้อยู่คนเดียวใต้ตึก เขารีบก้าวกลับเข้าไปในห้อง หยิบเสื้อคลุม คว้ากุญแจ หัวใจเต้นแรง แต่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ประตูลิฟต์เปิดออกช้า หาหะ ทุกวินาทีเหมือนนานแสนนาน เมื่อประตูลิฟต์ถึงชั้นล่าง เขาวิ่งออกมา และที่หน้าตึกเธอยืนอยู่ เสื้อโค้ทยาวสีน้ำตาลปลิวไหวตามแรงลม แววตาเธอแดงก่ำ แต่มองตรงมาที่เขา เขาชะงัก เธอยิ้มจาง หาหะ รอยยิ้มที่เขาเคยเห็นในวันที่ไม่มีอะไรเลย แต่มันกลับอบอุ่นกว่าวันที่มีทุกอย่าง เธอก้าวเข้ามา หยุดตรงหน้าเขา คราวหน้าอย่าทดสอบความรักด้วยความกลัวอีกนะ เขาพยักหน้า ไม่พูดอะไร น้ำตาเขารื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่เพราะความเสียใจ มันคือความโล่งใจที่ยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอยื่นมือออกมา มือเล็กๆอุ่นแม้จะสั่นจากลมเย็น เขารีบคว้ามันไว้ เหมือนเด็กที่กลัวหลงทางแล้วเจอแสงไฟในความมืด ฟ้าจะไม่ไปไหน เธอพูดเบา หาหะ ถ้าพี่เอกไม่ผลักฟ้าออกไปอีก เขาพยักหน้า น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว เธอใช้ปลายนิ้วแตะเบาๆที่แก้มเขา เช็ดหยดน้ำตานั้นอย่างอ่อนโยน แสงไฟจากหน้าตึกกระทบใบหน้าเธอ สวย เศร้า และจริงใจ พี่เอกรู้ไหม เงินมันซื้ออะไรได้หลายอย่าง แต่สิ่งที่ฟ้าอยากได้จากพี่ไม่ใช่เงิน เขามองเธอ ตาแดงก่ำ ไม่อาจละสายตาไปได้แม้เพียงวินาทีเดียว สิ่งที่ฟ้าต้องการ คือความเชื่อใจ เธอเอ่ยช้า หาหะ เหมือนจะให้เขาจำทุกถ้อยคำ เสียงฝนเริ่มตกลงมา เม็ดเล็กๆกระทบพื้นถนนเป็นจังหวะ เขาขยับเสื้อคลุม แล้วคลุมมันลงบนไหล่เธอ เธอยิ้มเล็กน้อย เขาจูงมือเธอไว้แน่น ไม่ใช่เพราะกลัวเธอจะหนี แต่เพราะไม่อยากปล่อยอีกแล้ว ทั้งคู่ยืนนิ่งใต้ฝนโปรย เหมือนเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น เสียงเมืองค่อยๆเงียบลงในใจเขา เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ ที่บอกเขาว่าเธอยังอยู่ และครั้งนี้ เขาจะไม่ทดสอบความรักอีก เขาจะรักษามันไว้ ด้วยความจริงใจทั้งหมดที่มี ฝนเริ่มตกหนักขึ้น แต่ไม่มีใครขยับไปไหน เธอยืนอยู่ตรงนั้น ข้างเขา ในความเปียกชื้นที่กลายเป็นความอบอุ่นในหัวใจ เขามองเธอ ในสายตาเต็มไปด้วยความสำนึก และคำสัญญาที่ไม่มีเสียง เรากลับบ้านกันนะ เขาพูดเบา หาหะ เธอพยักหน้า ยิ้มจางๆที่ริมฝีปาก แม้เปียกปอน แต่กลับงดงามกว่าครั้งไหน เขาจูงมือเธอเดินไปที่รถ ไม่ใช่รถหรูคันเดิม แต่เป็นรถธรรมดา ที่ตอนนี้ดูมีค่าที่สุด ระหว่างทางกลับ ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงฝนเคาะหลังคารถ และความเงียบที่ไม่อึดอัด เธอวางมือลงบนมือเขา เบาแต่มั่นคง เขาหันไปมองเธอ สายตาสบกันแค่เสี้ยววินาที แต่พอแล้ว พอจะรู้ว่ารักนี้ยังอยู่ เมื่อถึงห้อง เขาเปิดประตูให้เธอ ไฟในห้องสว่างขึ้น แต่ในใจเขากลับรู้สึกเบาสบายอย่างประหลาด เธอถอดรองเท้า ก้าวเข้ามาในห้องที่เธอเคยเดินออกไปอย่างเย็นชา แต่คราวนี้ เธอเดินกลับมา ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เขาหยุดยืนที่หน้าประตู มองเธอที่ยืนกลางห้อง ที่เดิม ที่เคยมีแค่ความเงียบ ตอนนี้มีเสียงหัวใจสองดวงเต้นประสานกัน เธอหันมามองเขา และพูดออกมาชัดถ้อยชัดคำ ขอบคุณนะคะที่กล้าพูดความจริง เขาก้าวเข้าไปหาเธอ โอบกอดเธอไว้แน่น ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อทดสอบ ไม่ใช่เพื่อขอโทษ แต่เพื่อบอกว่าเขาเรียนรู้แล้ว เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ต้องการบทพิสูจน์ ไม่ต้องการเงื่อนไข แค่ความซื่อสัตย์ และการอยู่เคียงกันในวันที่ไม่มีอะไรเลย คือคำตอบ ที่เขามองหามาตลอดชีวิต เขากอดเธอแน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าเธอจะหายไปอีกครั้ง เธอซบหน้าลงที่ไหล่เขา น้ำตาเธอไหลแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับ เสียงหัวใจของทั้งสองดังก้องในความเงียบ เต้นในจังหวะเดียวกัน เหมือนสองวิญญาณที่กลับมาพบกันอีกครั้ง ฝนยังคงตกอยู่ด้านนอก สายฟ้าแลบไกลๆบนฟ้า แต่ภายในห้องเล็กๆ นี้ กลับอบอุ่นจนลืมความหนาวเย็นไปหมดสิ้น เขาคลายอ้อมกอดช้า หาหะ มองลงไปในดวงตาเธอ ที่เต็มไปด้วยคำถามและคำตอบในเวลาเดียวกัน ต่อไปนี้พี่จะไม่ซ่อนอะไรจากฟ้าอีก ไม่ว่าจะดีหรือแย่แค่ไหน เธอพยักหน้า มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย น้ำตาเธอยังคลอ แต่แววตาไม่สั่นไหวอีกต่อไป เราจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เธอพูดเบา หาหะ แต่ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เขายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นมานาน รอยยิ้มของผู้ชายธรรมดา ที่ละทิ้งหน้ากากแห่งความสมบูรณ์แบบ เธอยื่นมือมา เขารับไว้ มือของเขาใหญ่กว่า แต่กลับสั่นกว่าเธอเสียอีก พี่กลัวจะเสียฟ้า เขาพูดช้า หาหะ เธอส่ายหน้า ถ้ารักกันจริงเราจะไม่มีวันเสียกันไป เสียงของเธอคือสัญญา ไม่ใช่ด้วยคำพูดที่สวยงาม แต่ด้วยหัวใจที่ผ่านบททดสอบอันเจ็บปวด ในคืนนั้น ทั้งสองไม่พูดอะไรมากอีก เขานั่งข้างเธอบนโซฟาเดิม ที่เคยมีแค่ความเงียบ ตอนนี้มีลมหายใจของความเข้าใจ เธอวางหัวบนบ่าเขา เขาห่มผ้าคลุมให้เธอ เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นดนตรีกล่อมใจ ไม่มีคำขอโทษอีก ไม่มีคำถามซ้ำเดิม มีเพียงความนิ่ง ที่บอกได้มากกว่าคำพูดใดๆ ว่า ความรักยังอยู่ตรงนี้ และครั้งนี้ ไม่มีใครต้องแกล้งอะไรอีกแล้ว คืนนั้นผ่านไปอย่างเงียบสงบ ไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่มีคำอธิบายยืดยาว มีเพียงความรู้สึกที่ค่อยๆเยียวยาทุกแผลใจ เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านผ้าม่าน เธอตื่นขึ้นช้า หาหะ พบว่าตัวเองยังอยู่ในอ้อมแขนเขา เขายังหลับตา แต่มือเขายังกุมมือเธอไว้แน่น เหมือนกลัวว่าเมื่อลืมตาอีกครั้ง ทุกอย่างจะกลายเป็นความฝัน เธอยิ้ม สายตาเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เมื่อเขาค่อยๆลืมตา สิ่งแรกที่เขาเห็นคือรอยยิ้มของเธอ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เสียงเธอนุ่มนวล เขาตอบด้วยรอยยิ้ม และเสียงทุ้มต่ำแผ่วเบา อรุณสวัสดิ์ฟ้า เธอแตะเบาๆที่แก้มเขา เหมือนจะยืนยันว่าทุกอย่างตรงหน้านั้นคือเรื่องจริง ไม่มีบทละคร ไม่มีแผนการ มีแค่คนสองคน ที่เลือกจะซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง เขาลุกขึ้น เดินไปที่ห้องครัว เปิดตู้หยิบถ้วยกาแฟ มือยังคงสั่นนิด หาหะ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอตามเข้ามา ยืนพิงเคาน์เตอร์มองเขาเงียบ หาหะ แววตาเธอเปลี่ยนไป จากผู้หญิงที่เคยมีแต่คำถาม กลายเป็นผู้หญิงที่พร้อมจะให้อภัย พี่เอ เสียงเธอดังขึ้นเบา หาหะ เขาหันมา คะ ต่อไปไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่มีเราอยู่ข้างกันแบบนี้ก็พอ เขายิ้ม น้ำตาซึมอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เธอเดินเข้ามาใกล้ โอบเขาจากด้านหลัง ใบหน้าแนบแผ่นหลังของเขา ความสุขมันไม่ต้องหรูหรา แค่จริงใจก็พอแล้ว เขาจับมือเธอไว้ ทั้งสองยืนเงียบ หาหะ ในครัวเล็ก หาหะ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟ และกลิ่นของความรักที่แท้จริง เช้านั้นทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะเล็ก หาหะ กาแฟสองถ้วยวางอยู่ตรงหน้า ไอน้ำลอยขึ้นอ้อยอิ่งในอากาศ เขาจ้องมองใบหน้าของเธอ ใบหน้าที่เขาเคยกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้เห็นอีก เธอจิบกาแฟช้า หาหะ ก่อนจะพูดออกมา พี่เอก เขาตอบเบา หาหะ ครับ ถ้าฟ้าไม่เดินออกไปวันนั้น พี่จะยอมพูดความจริงไหม เขานิ่งไปชั่วครู่ สายตาสบกับของเธอ ไม่หลบไม่หนี พี่ไม่รู้ เขาพูดตรงไปตรงมา แต่ตอนที่ประตูปิดพี่รู้ทันทีว่าพี่ทำพลาด เธอมองเขานิ่ง ไม่พูดอะไร เขาวางถ้วยกาแฟลง มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตามั่นคง พี่กลัวเสียฟ้าจนลืมว่าการโกหกก็คือการผลักฟ้าออกไปทีละนิด เธอถอนหายใจเบา หาหะ และวางมือลงบนมือเขา บางครั้งเราต้องเสียอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด เขาบีบมือเธอแน่นขึ้น ในใจเต็มไปด้วยคำขอบคุณ แต่ไม่ต้องพูดซ้ำอีกแล้ว เพราะเธอเข้าใจ และเขาก็เข้าใจเธอมากกว่าที่เคย เสียงนาฬิกาเดินต่ออย่างสม่ำเสมอ แต่เวลาของเขากับเธอไม่รีบร้อนอีกต่อไป ทั้งสองนั่งอยู่ตรงนั้น ในห้องที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรู ไม่มีเพชรนิลจินดา แต่กลับเต็มไปด้วยบางอย่างที่มีค่ากว่านั้น ความรักที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วยความจริงใจ และในความเงียบของเช้าวันใหม่ ทั้งสองรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่แท้จริงร่วมกัน เธอลุกขึ้นช้า หาหะ เดินไปที่หน้าต่าง ม่านบางไหวเบาๆตามแรงลม แสงแดดลอดผ่านเข้ามา จับต้องบนเส้นผมเธอจนเปล่งประกาย เขามองภาพนั้นอย่างเงียบงัน หัวใจเขาอบอุ่นจนแทบล้น พี่เอก เสียงเธอดังขึ้นอีกครั้ง ไม่หันกลับมา แต่รู้ว่าเขากำลังฟัง ความจริงใจของพี่มันมีค่ามากกว่าเงินทุกบาทในบัญชี เขายิ้ม รอยยิ้มเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เธอหันกลับมา แววตาแน่วแน่กว่าครั้งไหน ต่อจากนี้เราจะไม่มีความลับกันอีก ไม่ว่าจะลำบากหรือเหนื่อยแค่ไหน เขาพยักหน้า ลุกจากโต๊ะ เดินไปหาเธอ หยุดอยู่ตรงหน้า สายตาสบกันอีกครั้ง พี่สัญญา เสียงเขามั่นคง ไม่มีลังเล เธอเอื้อมมือขึ้นแตะแก้มเขาเบา หาหะ สัมผัสนั้นอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยพลัง ข้างนอกฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดส่องกระทบกระจกจนเกิดประกาย เขาจับมือเธอไว้ หัวใจเขาแน่นหนา เหมือนได้กลับมาจับความสุขที่แท้จริงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะสมบัติ ไม่ใช่เพราะภาพลักษณ์ แต่เพราะผู้หญิงคนนี้ ยังอยู่ตรงนี้ หลังจากเขาเปิดเผยทุกอย่าง และครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมให้สิ่งใดพรากเธอไปอีกเป็นอันขาด ทั้งคู่ยืนเงียบอยู่กลางแสงแดดที่เริ่มสาดส่อง สายลมอ่อนพัดผ่านหน้าต่างเปิดออกเบา หาหะ กลิ่นดอกไม้จากสวนเล็กๆข้างนอกลอยเข้ามา เขาหยิบมือเธอขึ้นมาแนบกับอก รู้สึกถึงจังหวะหัวใจที่เต้นแรงและมั่นคง ฟ้า เขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก เธอยิ้มตอบกลับมา น้ำตาที่เคยไหลรินยังคงติดอยู่ที่มุมตา แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นความสุขใจ เราเคยคิดว่าเงินจะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่า ความรักและความจริงใจคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเต็มเปี่ยม เธอพยักหน้าอย่างเห็นด้วย แล้วกอดเขาแน่นขึ้น หัวใจทั้งสองดวงกลายเป็นหนึ่งเดียว เสียงนกร้องในสวนดังขึ้นไพเราะ เหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำพูดใดจะสำคัญเท่ากับความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่เขาและเธอต่างเฝ้ารอมาตลอด ในที่สุด พวกเขาก็ได้พบกันอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและพร้อมจะเดินไปด้วยกัน ชีวิตที่เคยว่างเปล่า ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวังและรักแท้ พร้อมที่จะเผชิญทุกอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน แต่ทั้งคู่รู้ดีว่า นี่คือสิ่งที่แท้จริงและมีค่าที่สุดในโลกนี้ เวลาผ่านไปช้า หาหะ แต่ความรักของเขาทั้งสองไม่เคยจางลง ในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา พวกเขามองตากันด้วยความเข้าใจ และคำมั่นสัญญาที่ไม่ต้องพูดออกมา บางวันก็มีความยากลำบากเข้ามา แต่แทนที่จะถอยหนี พวกเขาก้าวผ่านมันไปด้วยกัน เสียงหัวเราะกลับมาเติมเต็มบ้าน เสียงพูดคุยยามเย็นยังคงอบอุ่นเสมอ ความรักที่เคยถูกทดสอบด้วยน้ำตา กลับกลายเป็นหลักฐานที่แข็งแรง พี่เอกและฟ้า ต่างเรียนรู้ที่จะไม่กลัวความจริงใจ และไม่กลัวที่จะเสียใจกับสิ่งที่เป็น เพราะสุดท้าย ความรักแท้จริงนั้น คือการเดินเคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้า และในวันหนึ่ง เมื่อพวกเขามองย้อนกลับไป จะรู้ว่าทุกบททดสอบนั้น ทำให้รักของพวกเขา งดงามและมั่นคงยิ่งกว่าเดิมมากนัก วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบสงบ แต่ในใจของทั้งคู่กลับเต็มเปี่ยมด้วยความอบอุ่น ฟ้าคอยเป็นแรงใจให้เขา และเขาก็คอยปกป้องเธอเสมอ บางครั้งก็มีเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง พัดพาความทรงจำเก่าๆที่เจ็บปวดไปไกล ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส พวกเขาจะนั่งจับมือกัน พูดคุยถึงอนาคตที่ยังรออยู่ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด หาหะ เขาและเธอรู้ว่า จะไม่ยอมปล่อยมือกันอีก ชีวิตอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ความรักที่แท้จริง คือสิ่งที่ทำให้ทุกวันมีความหมาย และเมื่อถึงวันที่ลมหายใจสุดท้าย พวกเขาจะยังคงยิ้มให้กัน ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความทรงจำ และความรักที่ไม่มีวันเลือนหายไปไหน และในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด เมื่อดวงดาวพร่างพราวเต็มท้องฟ้า เขาและเธอนั่งอยู่บนระเบียงเล็ก หาหะ มือทั้งสองประสานกันแน่น ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ เพราะสายตาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด ความรักของพวกเขา เหมือนแสงดาวที่ส่องทางในความมืดมิด แม้ชีวิตจะมีขึ้นมีลง แต่หัวใจยังคงเต้นเป็นหนึ่งเดียว ในที่สุด เขาและเธอก็รู้ว่า ความสุขที่แท้จริง คือการได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร พวกเขาจะยังคงเดินเคียงข้างกัน ด้วยรักที่มั่นคงและแท้จริง จนวันสุดท้ายของชีวิต และเมื่อรุ่งอรุณมาเยือน แสงทองอบอุ่นสาดส่องทั่วทั้งฟ้า เขาและเธอลุกขึ้นยืนด้วยความหวังใหม่ เสียงนกร้องบอกถึงการเริ่มต้น เหมือนชีวิตที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ไม่มีอะไรสามารถพรากความรักนี้ไปได้อีก แม้วันที่ผ่านมาเคยมีความเจ็บปวด เพราะตอนนี้ หัวใจทั้งสองดวงได้รวมกันเป็นหนึ่ง แข็งแรงและมั่นคงกว่าที่เคยเป็น และพวกเขารู้ดีว่า ไม่ว่าจะมีอะไรมาขวางกั้น ความรักที่แท้จริงนี้ จะยังคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันเลือนหาย และจะเติบโตขึ้นเรื่อย หาหะ ในทุกวันที่ได้ใช้ร่วมกัน เวลาไหลผ่านอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ความรักของเขาและเธอยังคงงดงาม เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิ ทุกวันคือบทใหม่ของชีวิต ที่ทั้งสองคนร่วมเขียนด้วยกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ พวกเขาเรียนรู้ที่จะให้อภัย และยอมรับในข้อผิดพลาดของกันและกัน เสียงหัวเราะกลับมาเติมเต็มบ้านหลังนั้น และความหวังเปล่งประกายในดวงตา ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง เขาและเธอจะยังคงเดินเคียงข้างกัน ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเปี่ยมด้วยรัก นี่คือเรื่องราวของคนสองคน ที่เคยแกล้งทดสอบใจ แต่สุดท้ายกลับพบว่า ความรักแท้จริงนั้น ไม่ต้องการบทพิสูจน์ใดๆ นอกจากความจริงใจและความพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป คืนสุดท้ายที่ทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันในความเงียบสงบ ไฟสลัวจากโคมไฟเล็กๆกระจายแสงอบอุ่นทั่วห้อง เขามองตาเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ ฟ้า เสียงเขาแผ่วเบา ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันไปไหน เธอยิ้มอ่อนโยน ขอบคุณที่กล้าพอจะเปิดใจ ทั้งสองโอบกอดกันอย่างแนบแน่น รู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายเสมอไป แต่ครั้งนี้พวกเขาจะเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคง ความรักที่เริ่มต้นจากความไม่แน่นอน ได้กลายเป็นหลักฐานที่แข็งแรงที่สุดในชีวิตของพวกเขา และในคืนนั้น ใต้แสงดาวที่ส่องประกายระยิบระยับ พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาความรักนี้ไว้ตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นี่คือจุดจบที่งดงาม ของเรื่องราวรักแท้ที่ผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้น แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความจริงใจและความหวังใหม่ ในที่สุด เขาและเธอก็พบกันและพร้อมจะใช้ชีวิตร่วมกัน ด้วยหัวใจที่ไม่แยกจากกันอีกตลอดไป